อืม สวัสดีชาว Survivalz ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมา โปรโมทซิปเออโปรโมทเซิร์ฟ กันนะครับ เริ่ม
หมดสิบ
เริ่มในการสมัคร ไอ ดี นะครับ สมัคร ไอ ดี เป็นขั้นตอนแรกก็พิมพ์ไปมั่วๆเลยครับ เอ้ย ทุยพิมพ์ไป ไอ ดี อ่า password ที่เราจำได้เอออีเมลที่เราจำได้ และ password ที่เราจำได้ ในกรณีนี้ผมก็สมัครใหม่นะครับตัวของผมมีแล้ว ไปลองเล่นแล้วเหนื่อย โอเคครับโอเค ลื่น ลื่นจนหัวแตกนะครับ โอเคนะครับ เอามาในเรียกตัวละครกันเลยครับ เมื่อกี้ผมขอไปปรับนิดหน่อยนะทีนี้จอมันมืด มีตัวแจกฟรีอยู่ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เราแต่งตัวทำสไตล์ไปเลย นี่ แต่เราชอบแนวไหนเราแต่งไปเลย ผมก็แต่งแบบนี้นะครับ
ก็คือรอเขาปล่อยขายตัวนี้ค่อยไปยิงใช่ปะ
ไม่พี่ยิงแล้ว
นี่ครับ skill แจกอยู่เต็ม แจกเต็มทั้งห้าตัวนะครับ ไม่ควรทำแจกแล้ว ของไม่ให้กูเกินครับของกูเกินต้องดีทำให้เสือมันกระตุกนิดหน่อยคนไปไปครับ ครับ จี ซี แจกอยู่ห้าร้อย จี ซี แจกอยู่สองหมื่นดอลลาร์ อืมครับ ของก็มีตามนี้เลย พวกแม็กก็ยังมีแค่นี้อยู่ นี่ครับ นี่ครับ ของตามนี้เลย ครับ ผมเรียกเข้า ไปดูในเซิร์ฟเวอร์กัน นี่ครับพรีเมียมห้าร้อย ห้าร้อย จี ซี สามสิบวัน อ่า เกิดฟรี
เอ้ยได้คือวันละสามสิบเราเราคุ้มเปล่าวะ
ก็คุ้มอยู่
คุม
คุ้มคุ้ม
สามสิบ
คือมัน
สิบวันได้สามร้อยเออยี่สิบหกร้อยแล้ว
คุ้ม
กำไรดิ
นี่ครับ
กูซื้อไปดิ
โคโล โคโลมีอยู่
ซื้อไปดีกว่า
อย่าพูดออกไมค์ดิโอ้โหคนอื่นรู้หมด
สี่ <laughs> จ้างเถอะ ให้ผมก็โปรโมทเซิร์ฟไง เออ
ก็เสร็จปั๊บลบทิ้ง
ตัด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 
ไม่ตัดครับ ผมจะหาที่นี่เฮ้ยนะ เอ้าเอ้าเนี่ยผมถ่ายแล้วตัว โอเคขอกินมาแล้วต้องไงที่ผมถ่ายแล้วไปถ่ายครับครับ อืมตายจริงๆ อ่า นี่สเกิร์ตหนึ่ง จี ซี ถ้าไม่มีพรีเมียม ถ้ามีมีมีพรีเมียมกดเกิดฟรี อ่า ครับ เข้าไปดูในการเซิร์ฟโซน โอเค โอเค เซิร์ฟโซน เซิร์ฟโซน my friend my friend รีปืน เข้ามานะครับในการเซฟโลนะครับ เราจะเจอคนนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดินนี่นะครับ ดินนี่นะครับ เป็นคนที่หน้าตาไม่หล่อนะครับ แต่ใจเขาหล่อมากนะครับ ขอ
จุ๊บจุ๊บ
ขอเสียงหน่อยครับ
จุ๊บจุ๊บ
อ่า น้องใหม่ครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ที่
เชี่ย
คุย อ่าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปเออ ไอ้สัตว์ ดูด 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 ไอ้เค fuck you.